สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ควันหลง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จิรายุ อัดอธิบดีกรมน้ำบาดาล จ่อแฉใครกันแน่ที่สตอ นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธาน คณะกรรมาธิการกิจการศาล องค์กรอิสระ องค์กรอัยการ รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชนและกองทุน เปิดเผยว่า คณะกรรมาธิการได้ติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณของกองทุนต่างๆทั่วประเทศที่มีวงเงินเป็นแสนล้านบาท พบว่าหลายกองทุนใช้เงินภาษีประชาชนไปในทางทุจริต ข้าราชการระดับสูงวางแผนอย่างแยบยล เอื้อประโยชน์พวกพ้อง แต่หลังจากการอภิปรายตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาของตนเป็นการเสนอแนะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีขันน็อตกับส่วนราชการที่ส่อมีพฤติกรรมไปในทางมิชอบ ส่อทุจริต หาเงินทอน ซึ่งตนได้ให้ข้อแนะนำไปถึงห้ากระทรวง นั่นคือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกระทรวงพลังงาน กรณีท่อก๊าซระเบิด น้ำมันรั่วระยอง กระทรวงคมนาคมกรณีล้มประมูลรถไฟฟ้าสายสีส้ม รวมถึงการตรวจสอบทุจริตของกรมต่างๆของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งส่วนใหญ่รับไปแก้ไขปรับปรุงแบบสุภาพบุรุษ นายจิรายุกล่าวว่ายืนยันว่าสิ่งที่อภิปรายในสภาต้องการให้นายกได้ขันน็อตตรวจสอบและแก้ไขหรือป้องปรามข้าราชการเหล่านี้ว่าอย่าทำมันเป็นเงินของประชาชนแต่เมื่อวานนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่ดูแลเงินงบประมาณกองทุนน้ำบาดาลที่มาจากภาษีประชาชนเป็นพันๆล้านบาทกลับให้รองอธิบดีออกมาเป็นหนังหน้าไฟแถถึงข้อมูลกล่าวหาว่าที่ตนอภิปรายเรื่องใช้เงินซื้อขวดน้ำแจกหลายล้านขวดโดยเฉพาะไปเทกระจาดที่เขตสองสุพรรณบุรีถึงหนึ่งล้านสี่แสนขวดแต่อีสานแล้งหนักได้หนึ่งแสนขวดนั่นเป็นข้อมูลเก่าที่ยกเลิกไปนานแล้ว ซึ่งตนเห็นว่าไม่ใช่เรื่องของรอง และรองไม่รู้จริงก็อย่าออกมารับหน้าแทนคนอื่น เพราะแทนที่กระทรวงจะนำไปแก้ไขปรับปรุง กลับใช้ลูกน้องออกมารับหน้าไฟแถลงข่าวแบบผิดๆ ที่สำคัญท่านรองอาจได้คดีเพิ่มที่กล่าวหาว่าตนเอาเรื่องเก่ามาอภิปราย ตนอยากบอกรองว่ากรมก็เพิ่งประกาศจัดซื้อโครงการนี้เมื่อก่อนอภิปรายไม่ถึงสองวันไม่ใช่หรือสองวันก่อนอภิปรายถือว่านานแล้วใช่หรือไม่ หากเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าอีกสองโครงการปี หกสามถึงหกสี่ อยู่ในฝ่ายสืบสวนของกรรมาธิการในรูปแบบเดียวกัน คงเป็นเรื่องใหม่ที่สังคมอยากรู้ว่าใครได้เงินทอนกันไปเท่าไหร่ นายจิรายุกล่าวต่อว่าในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ตนจะลากไส้การบริหารเงินงบประมาณแผ่นดินของกระทรวงและคนกลุ่มนี้โดยหารือในที่ประชุมสภาจะเปิดการแถลงข่าวที่รัฐสภาให้เห็นถึงความไม่ชอบมาพากลของข้าราชการช่อฉนและข้อมูลที่ออกมาตอบโต้ในการอภิปราย หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมาโดยจะหักล้างทุกประเด็นและประชาชนจะได้เห็นว่าใครกันแน่ที่สตอและกังฉินและจะเป็นซีรีส์ยาวกว่า สิบสอง ตอนและตนขอให้ผู้นำองค์กรอย่าใช้ลูกน้องเป็นหนังหน้าไฟควรออกมาชี้แจงด้วยข้อมูลความจริงต่อประชาชนด้วยตนเอง นายจิรายุกล่าวอีกว่าตนได้ร่างหนังสือถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณบรรยายถึงความไม่ชอบมาพากลของข้าราชการบางคนที่มีพฤติกรรมสอบไปในทางทุจริตหลายคนชอบเดินเข้าไปหาบิ๊กป้อมไปยืนถ่ายรูปทำโครงการให้ไปเปิดงานแล้วเที่ยวไปบอกคนอื่นว่าเป็นเด็กนายซึ่งตนเชื่อว่าบิ๊กป้อมไม่รู้และตนได้พูดคุยกับพี่ที่เคารพนับถือที่เป็นคนใกล้ชิดบิ๊กป้อมแล้วได้ขอให้ตนสรุปส่งให้ซึ่งตนเชื่อว่าบิ๊กป้อมเห็นข้อมูลเหล่านี้จะได้จัดการขจัดเหลือบไรรอบตัวที่นำชื่อไปอ้างอยู่เสมอ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ